ไพ่อะไรเลย
อย่าง
ขออ่านขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะ
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> คนเข้ามาดูเร็วมาก
ขอบคุณที่รอนะคะ ขอบคุณที่รอ
โอ้ย
ไม่ได้แกล้งไม่ได้อะไรเลย ก็ตั้งใจเปิดไลฟ์คู่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะไปเปิดไลฟ์คู่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รอพี่มิ้นพี่กวางนะคะ ไปกรีดก่อนเร็วไปไปกรีดก่อน ทำไมเขินๆนะ
เขินดิ
เขินอะไร ตาช้ำกันหมดสักคู่เลย
ตาช้ำมาก เมื่อคืนไม่ได้นอนนะพี่มิ้นทำพิษ พี่มิ้นทำพิษพี่กวางถึงตีสามเลย ตาบวมเลย
ไปกรีดก่อนแล้วไปกรีดก่อน
เย้ ตาบวม
<laughs> อยากได้แว่นไตอ่ะ
เดี๋ยวเราซื้อให้
อืม
ตาสวดเบิดเลย
ขอกรีดดังๆกรีดก่อนเร็วกรีดก่อนเร็ว กรีดข้างบ้านแตกละขอกรีดดังๆกรีดก่อนเร็วกรีดก่อนเร็ว กรีดข้างบ้านแตกละ <laughs>
แล้วใส่แต่แว่นเหรอวันนี้ไม่ได้
ใส่แต่แว่นตาบวมไงใส่แต่แว่น
เธอทำเราตาบวม
เอาลูก เย้ดีใจไม่ต้องรู้เรื่องอะไรเลยค่ะเนี่ยก็คือก็คุยกับพี่กวางว่าตั้งใจเปิดเปิดไลฟ์คู่กันเลยค่ะ เมากันหรือเปล่า
เมาแล้วแหละ
เออไลฟ์คู่นะเนี่ยไลฟ์คู่ ไลฟ์ช่องใครช่องมัน เมากันหรือเปล่า พี่วินสาวตัวคิดถึง
น้องเตยไม่มาหาพี่กวาง
เมากันหรือเปล่าทุกคน ทุกคนเมากันหรือเปล่า
เมาแหละ
เมาเลยดูออก จริงๆวันนี้พี่มิ้นก็เลยพี่มิ้นคุยกับพี่กวางว่าขออนุญาตไลฟ์ ใน ไลฟ์ของพี่มิ้นนะ เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะพี่มิ้นอ่ะ ไลฟ์ ไลฟ์ของตัวเองข้ามปี มันคือประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่ไลฟ์ ที่มันมีการไลฟ์ข้ามปีเกิดขึ้น ก็ ปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้วค่ะ
ไม่เหมือนยังไง
เพราะปีที่แล้วไลฟ์แบบ ไลฟ์คนเดียวอ่ะ อืม แล้วเขาดาวไปกับน้อง น้ำตาคลอไปกันเลย แต่ปีนี้ ขอบคุณมากนะคะ ที่มีคนมาอยู่ข้างๆ
ตอนแรกก็ไม่ได้แบบไม่ได้จะมาหรอก <laughs> จริงๆ
เมื่อวานได้ผลนะเขามาหาเลยเนี่ย
เมื่อวาน ไม่หลับเลย ไม่ได้คิดว่าจะมา
เมากันหรือเปล่าเนี่ย
เมาแหละ
เมากันแหละ เขินด้วย เมากันหรือเปล่า
เราก็เมา
เขาเมากันหรือเปล่า
เราอะเมารถ
<laughs>
แต่พี่บางไม่ได้นั่งรถทัวร์มานะทุกคนไม่ต้องกักตัว เกาะรถคนอื่นเขามานะ
เมากันหรือเปล่าทุกคนเมากันหรือเปล่า
อย่าแกล้งน้อง ไม่ได้แกล้ง
นี่มันเป็นภาพตัดต่อเนี่ย
สิงเราเหอะกอดขนาดนี้
วิ่งไปกรีดในโอ่งแป๊บอะ <laughs> เมากันหรือเปล่าคะเมาหรือเปล่า
เอาจริงๆอ่ะพี่มิ้นก็ไม่รู้ว่าพี่กวางจะมาพี่กวางก็ยังไม่รู้ตัวว่าพี่กวางต้องมา จริง <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนอะคือทะเลาะกันใช่ไหมแล้วพี่มิ้นอะร้องไห้ แล้วก็กว่าจะเคลียร์กันจบก็ตีสาม เออ แล้วคราวเนี้ย พี่พี่ข้างห้องอะเขาคนนครสวรรค์ แล้วเขาบอกว่าเพื่อนจะมารับน้องกวางจะกลับด้วยไหมอะไรเงี้ย พี่ก็เลยบอกว่า อืมเดี๋ยวดูก่อนละกันอะไรอย่างงี้แล้วพอเมื่อเช้า แฟดเขาเรียกอะไรไปรษณีย์อะโทรมา เออพี่กวางออกจากห้องปุ๊บพี่กวางก็รับของใช่ไหมพี่ดาก็เลยบอกกวางเก็บของ พี่เลยไปไหนวะเก็บของกลับนครสวรรค์กัน พี่กวางก็ นาทีนั้นเลยจ้ะ <laughs> เก็บของแบบคว้าอะไรได้อะอย่าจับยัดใส่กระเป๋าอะแล้วมาแล้วพี่มิ้นคอมาพอดีว่า อยู่ไหนกำลังจะไปไหนเว้ย
เออเหมือนรู้อะตื่นสิบเอ็ดโมง ตื่นสิบเอ็ดโมงมั้งเมื่อเมื่อเช้าอะค่ะ ตื่นสิบเอ็ดโมงแล้วก็ เออ
ตาช้ำมากอะ
ทั้งคู่อะ
เออ
ตัดต่อได้เนียนนะ
นั่นแหละ พี่พี่มิ้นตอนแรกพี่กวางจะไม่บอกพี่มิ้นว่าพี่กวางจะมาพี่กวางก็แบบแต่งหน้าปกติพี่มิ้นก็บอก เปิดกล้องดิ เออพี่กวางก็จะไปเซเว่น
เออเซเว่นบ้าอะไรปกติเขาไม่เคยออกไปไหน
จะไปเซเว่น หิวจะไปเซเว่นเนี่ยมันสิบเอ็ดโมงแล้วจะไปเซเว่นพี่มิ้นบอกว่างั้นเดี๋ยวไปด้วย <laughs> ไปด้วยวิดีโอคอลไปด้วย ก็เลยรู้เลยอะว่าพี่กวางมา
ถึงตั้งแต่สี่โมงครึ่งแล้วพี่กวางอะ แต่พี่มิ้นไปรับเขาช้า ก็ไม่บอกก่อนตั้งแต่แรกอะ
ใครจะไปรู้กวางยังไม่รู้เลยว่าต้องมา
เซเว่นก็แพง
<laughs> ใช่ใช่เซเว่นกำแพง ก็เกาะรถเขามา
กลับก็เกาะรถเขากลับ
กลับก็เกาะรถเขาเหมือนกัน
ดีใจกันไหม
ลุ้น story พี่กวางเหรอ ไปเซเว่นไงทุกคนเซเว่นอะ
เซเว่น เซเว่น
เซเว่นกำแพงอะ ผมพังหมดแล้วแหละโอ้ย
ผมพังหมดเลยเนี่ย ดีใจกันไหมอะ
โคตรตื่นเต้นนะทุกคนพี่พี่กวางมาบ้านเขาอะ พี่กวางอะมาบ้านเขาใช่ปะแล้วพ่อกับแม่เขาอะหลับไปแล้ว หลับไปแล้วอย่าเสียงดังนะ พรุ่งนี้ต้องทำตัวยังไง <laughs>
เพิ่งไลฟ์เลยค่ะไลฟ์ปุ๊บก็ มีพี่กวางอยู่เลย ไม่อยากมารอเซอร์ไพรส์ไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนที่เข้ามาครั้งแรกเห็นเลยว่าเราอยู่ด้วยกัน พอไลฟ์เนี้ยตั้งใจจะไลฟ์คู่กับพี่กวาง ไม่จำเป็นแบบเหมือนว่าพี่กวางค่อยๆออกมาทีหลังหรืออะไรเงี้ยค่ะ อืมอยากให้เขาเป็นตั้งแต่ต้นไลฟ์จนถึงจบไลฟ์อยากให้เขาเป็นคนสำคัญ
ก็จะดี คุ้มกับที่นั่งรถมา คุ้มที่ไม่ได้หลับเมื่อคืน เออ
รอดูจนตาสวด
ตาพี่วังก็สวดเหมือนกัน ตาบวมหมดเลย แค่นั้นแหละ ขอโทษนะเมื่อคืนน่ะทำให้น้องๆเครียดตามเลยอะ พี่กวางก็เครียดไม่ต่างกัน ยิ้มเจ้าเล่ห์บ้า <laughs> เสื้อคู่นาฬิกาก็คู่ ข้อมือก็คู่ คู่ไปหมดทุกสิ่งอย่าง
ไม่ใช่แฟน
ไม่ใช่แฟน
เออดิ โอ้ยไม่เห็นอะไรกัน
เนี่ยเนี่ย เราเราว่าเราจะสิงกล้องแล้วเนี่ย
ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวเมากันเลยหรือเปล่า
เมาแหละ เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนตีกันในไลฟ์สด <laughs> เมื่อคืนตีกันในไลฟ์สด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แบบน้องๆ น้องๆ ก็เป็นห่วงเราแหละ
ก็ขอบเมื่อวานก็ขอโทษด้วยค่ะที่ทำให้ผิดหวังที่ทำให้แบบรู้สึกเสียใจด้วย คือ มันไม่ได้มีการกักไงไลฟ์พี่มิ้นกับไลฟ์พี่กวางคือเรา ออกมาจากใจหมดทุกครั้งเลยที่เราไลฟ์อ่ะเราแบบไม่ได้ fake เลยอ่ะ คือเมื่อวานมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต่างคนก็ต่างน้อยใจต่างคนก็ต่างไม่เข้าใจก็คือสุดท้ายก็คือความคิดถึงกันนั่นแหละค่ะ แต่ มันทำให้เรารู้อะไรหลายๆอย่าง นอกจากเรารู้แล้วว่าเรารู้สึกยังไงต่อการรู้ยิ่งมากกว่านั้นก็คือ รู้ว่าน้องๆรู้ว่า เอฟ ซี ทุกๆคนเป็นห่วงเรามาก เป็นห่วงเรามากเราเราแบบ เราเราสัญญาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราไม่หายไปไหนแน่นอน แต่ มันเขามองว่ามันเหมือนเป็นอุปสรรคอะเนาะอุปสรรคแบบว่า กว่าจะผ่านไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องกว่าจะกว่าจะเข้าใจ จริงๆในการขับเคลื่อนก็มี เอฟ ซี เนี่ยแหละค่ะ เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ มันดีขึ้น จริงๆนะคะ
แต่เมื่อคืนเราก็แบบ เราก็ <laughs> คือจริงๆถ้าเราพูดเยอะกว่านั้นนะเราคงร้องไห้แข่งกับเธอแล้วอะ <laughs> แต่พอจบไลฟ์เสร็จปุ๊บคือแบบ โลกโคตรมืดอะ ไม่กล้าโทรไปหาเขาด้วยอะ เออ แล้วก็ไม่กล้ารับสายใครเลยอะเพราะไม่รู้ว่าจะร้องไห้ใส่ใครบ้าง
ขอบคุณขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ คือมันมากกว่าเกินคำว่าเป็นห่วงอะ เอฟ ซี คือแบบ คือเขาเหมือนคนในครอบครัวเลยอะเนาะ จริงๆแล้วแบบ ทุกอย่างทุกคนแบบทักเข้ามาคือเป็นให้เป็นกำลังใจเหมือนบางคนแบบว่าเอาแบบ story ของตัวเองว่า ตัวเองเคยเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับความรัก ไม่อยากให้เราสองคนเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้น เหมือนเราสู้กันมาจนถึงขนาดนี้แล้ว แต่แบบอย่าปล่อยมือกันจับมือกันให้แน่นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกให้จับมือกันให้แน่น แน่นจนแบบ อ๋อ ขอบคุณค่ะน้องแนนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเตยด้วยนะ
เตยอยู่ข้างๆขอบคุณค่ะ เมื่อวานก็มีน้องเตยกับคุณครูพี่แอม แต่คนอื่นก็มีเยอะแยะเลยนะคะ แต่บางคนก็อ่านบางคนก็ไม่ได้อ่านแบบ มันไม่ไหวจริงๆบางคนก็แบบ
คือ ไม่กล้าเปิดอ่าน
บางคนก็แบบว่า
ไม่กล้าเลย
บางคนก็ว่าให้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ เออแบบควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้คือเมื่อคืนน่ะ
นั่นแหละ เลยเราเลยไม่ได้ไม่กล้าอ่านของใครเลย เพราะเราไม่รู้ว่า เราจะ คือมันพาเราคิดไปหลายอย่างมากอะ อืม เลยขอจมอยู่กับตัวเองเลยเมื่อคืน
จริงๆแบบขอบคุณ ขอบคุณที่แบบรักมิรันปันนะคะ
ขอบคุณเราด้วยดิที่เรารักเธออะ
ขอบคุณขอบคุณ <laughs> เอี่ยงวะ
ตอนแรกเมา
เมากันหรือเปล่าทุกคน
ตอนแรกเมาเหล้าตอนนี้เมาคู่เราละ
เมาหรือเปล่า เมาหรือเปล่า เที่ยงคืนยัง
เออ เดี๋ยวเราจับเวลาก่อน ตั้งเวลาก่อน
เดี๋ยวเราแบบจะเคาน์ดาวน์ไปด้วยกันนะคะ
ไหนละนาฬิกาเราอะ
ก็นาฬิการักมากๆขอบคุณค่ะ
ยี่สิบสามห้าห้า
เมาเมากันแน่เลยอ่ะ เมากันแน่เลยอ่ะ
ห้าห้านะ
ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ดก็ได้
อ่ะห้าเจ็ด มีความตั้งนาฬิกา
ปวดหลังอ่ะ
<laughs> ปวดคอ พรุ่งนี้วันเกิดหนู
ปีใหม่
พรุ่งนี้วันเกิดหนู หนูชื่อปีใหม่ใช่ไหม ขนมถึงยังน้องเตยถาม
อ้าวนอนแล้ว ง่วงอะดิ
โอ้เรานั่งรถมาเราก็ขอนอนหน่อย นั่งรถมาตั้งไกลเนี่ย โอ้ยแก้มกอง
นอนไลฟ์เลยจ้ะ จะเห็นไหมเนี่ย
เห็น น้องน่ารัก
เออไม่เห็นอ่ะ
ขอ อย่างก็
น่ะเห็นไหม
มันยังมันยัง เขาบอกว่าอะไรบ้างอ่านให้ฟังมา
เขาบอกว่าเมายังไง
เอาผมเราไปหน่อย
แต่ใจก็มี
เอาผมเราไปหน่อย เออ เนียนหรือเปล่าบ้าวะซ่าอุ้ย คนดูเยอะมากเลย
ตัดต่อไงตอนตัดต่อ
ขอบคุณคนดูก่อน ขอบคุณนะคะ ให้เราเหรอ
ให้คนดูไง
เอา
ตาไหล เมากันหรือเปล่าตัดต่อเนี่ย อืม
เมา
เมาเมาเมา ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักmiranpan
คืนนี้เรานอนนี่นะ ทุกคนคืนนี้พี่กวางนอนนี่ ทุกคน ทุกคนคืนนี้พี่กวางนอนกับพี่มิง
กลัวใครไม่รู้ไงสองพันกว่าคนน่ะ แค่นี้เขาก็รู้แล้วมั้ง
เอาเหรอ เอากลัวเขาไม่รู้เด็ก ตาลายเบิดประสานแมนตาลายเบิดเลย นอนแขนเห็นไหมน้องจำได้กันเนี่ย นอนแขน รู้แล้วจ้ะ
เออช่วยบอกช่วยย้ำเขาหน่อยว่ารู้แล้ว
แต่ว่าเขาเอาที่นอนมาให้พี่แยกต่างหาก ใจใจทำด้วยเหรอวะ คือคือบอกว่าให้นอนห้องด้วยแต่เอาที่นอนมาแยก อืม
เอาก็เตรียมไม่ให้ไง
เอา
เรานอนแค่ที่นอนสามฟุตไงเราไม่ได้นอนห้าฟุตก็เธอมาก็เนี่ยห้าฟุตพอดีเลยเธอนอนดิ้นไงเธอบอกอะ
โอ้โห
<laughs> เนี่ยเราก็ที่นอนห้าฟุตไว้ให้เธอเลย
ทุกคนไม่ยุติธรรม เออทำไมอ่ะ
ไม่ได้แยกก็นอนห้องเดียวกันไง
แล้วทำไมต้องเอาที่นอนมาแบ่งด้วยอ่ะ
เอ้าก็เรานอนแค่สามฟุตไงสามฟุตจะนอนยังไงสองคนได้วะ
นอนได้เรานอนไม่ดิ้น
ไม่เอาเธอนอนดิ้น
เอ้ ยจริง
โยนทิ้งเลยที่นอน
<laughs> โอ้
พรุ่งนี้โปรแกรมไปไหนไหมคะพรุ่งนี้จะไปซื้อของขวัญให้กันและกันล่ะ
ซื้ออะไรเหรอ ไม่เห็นรู้เลย <laughs>
อุ้ย
ซื้ออะไร
ไม่รู้แล้วก็ซื้อของขวัญจะรู้ได้ไงก็เป็นของขวัญแหละ
เหรอ นอนแขะ
นอนได้นอนไม่ได้พี่กวางตัวใหญ่ที่นอนสามฟุต
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเราปีนขึ้นมา เราปีนขึ้นมานอนด้วย
นอนได้ นู่นเอาไว้ให้เธอนู่นแล้วห้าฟุตเนี่ยเต็มห้องพอดีเลยเนี่ย
ทุกคน
ลงไปนอนเตียงห้าฟุตทั้งคู่
ความคิดดีชอบ
ไม่เอาห้าฟุตก็แบบให้พี่กวางแค่คนเดียวไง
แต่ว่าห้าฟุตมันกว้างไง
เออ
ไม่ดีหรอก
ดี
เราว่านอนสามฟุต เราว่าดี นอนได้เห็นปะ น้องบอกนอนได้ อย่ายอมไม่ยอมคืนนี้ต้องไม่ยอม <laughs> อย่าทะเลาะกันอีกนะตีกันแน่วันเนี้ยถ้าไม่ยอมให้นอนด้วยเนี่ย
นี่แล้วเราอุตส่าห์แบกที่นอนมาให้เธอนี่เธอจะไม่นอนดิ
เอ้าก็มันเนี่ยมันห่างไกลเนี่ยมันห่างไกล
ก็เดี๋ยวเอามาติดดิ
มันต้อง
ก็เธออยู่ก็อยู่ข้างล่างไปเดี๋ยวเราอยู่ข้างบน
โอ้ยที่นอนมันสูงไม่เท่ากันด้วย
งั้นเธอก็มานอนสามฟุตข้างบนเราไปนอนข้างล่างห้าฟุต
ได้ดิ
เออเธอก็ไปนอนสามฟุตข้างบนนะเดี๋ยวเราไปนอนข้างล่างห้าฟุต
<laughs> เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยกลิ้งลงไป
ขอหักตายดิ
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยกลิ้งลงไปก็ได้ไง เธอเธอ
ว่า
เราหิวอะ
อยู่อะไร
ไม่รู้
ห้องเราไม่มีขนมนะถ้าจะกินก็มีแต่เรา
อืม <laughs>
อย่ายอมนะ
เราอยู่ข้างบนว่าจันไม่ได้
ฮะ
ที่นอนมันไม่เท่ากันไงสามฟุตอะมันสูงกว่าไงแล้วอันนั้นน่ะมันมันมันแบบเตี้ยกว่า
มันผมอ่ะ
เธอกินผมเราเข้าไปเหรอ
อืม
เอา
รักเพียงแต่เธอ โอ้บอกเธอด้วยนะ
กินเลย
ผมเธอนั่นแหละ
ก็คือเธอกินหัวเราทำไมเนี่ย อันนี้คือ เอ้ยเอามาคุม
ทำอะไร
คุมขา ตรงคุม
โคตรขี้อ้อนเลยทุกคน
เราคิดถึงไง
เอาจะนอนละ
เปิดกล้องนะ <laughs> พี่กวางเตยบอกแล้ว อ่านไม่ทันอ่านได้แค่นี้
ขอบคุณที่แบบเข้ามาติดตามมิรันปันนะคะ หายเมาเลยเมาอยู่หรือเปล่า ปีใหม่นี้แบบ มีใครไป นี่อยู่ที่บ้านกันหรือว่ายังไงคะเนี่ย อยู่ที่บ้านกันหรือว่าแบบดื่มกันอยู่หรือว่าทำอะไรกันนะคะ หายเมาหรือเปล่าเมาหรือเปล่า เอฟ ซี ตายเลย อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายใจเย็น
ตายเรียบลุ้นทั้งวัน ไหนใครสดพี่กวางไงพี่กวาง เธอฆ่าเราเหรอ ถ้าเธอจะรัดคอเราขนาดนี้
ดื่มอยู่อยู่บ้าน อ๋อ มีแต่คนแบบอยู่ในวงเนาะ
คนดูเยอะ
สองพันกว่าคนเลยอะ ว้าว
สองพันคนนี่จะต้อง จะต้องให้รางวัล
นี่เราอะไร
จุ๊บแก้มเรา
อืม คนดูเยอะ คนดูเยอะ
เขาไม่ยอมอ่ะทุกคน เขาไม่ยอมแม้แต่นิดเดียว
ขี้อ้อนมากอะทุกคน คือตั้งแต่ไปเอามาเนี่ย คืออ้อนไม่หยุดเลยค่ะ คือตั้งแต่ไปเอามาจากนู่นนะ ไปเอามาเนี่ย ไปเอามาเนี่ย อ้อนแบบไม่หยุดเลยอะ
อ้าว
เกาะแขนเกาะขา
คนหรือลิง
สงสัยลิง
เกาะ เกาะขาว่ะสัน
สงสัยลิง อ้อนไม่หยุดเลยอะ ทำอะไรแบบ เอ้ยจะไปอาบน้ำอะ เดี๋ยวจะไปแบบอย่าไปนานนะ คิดถึงแบบ ฮะ นี่ไปอาบน้ำนะ
ก็นั่นแหละอย่าไปนาน
เออ ขี้อ้อนมากอะ
ฉีดน้ำหอมอีกแล้ว
ฉีดน้ำหอมไหมไม่ได้ฉีด วันนี้เขาไม่ได้ฉีดตอนแรกพี่ถามว่าฉีดน้ำหอมเหรอหมวไม่ได้ฉีด อืม
ไม่ได้ฉีด
เหนื่อยไหมวันนี้
คอยึดละ <laughs>
เออแล้วนอนดีๆอ่ะจะนั่งก็จะนั่งจะนอนก็จะนอน
อืม
จะทำยังไงก็ทำ
มันอ่านไม่ได้มันต้องซูมเข้าไป
ก็เดี๋ยวอ่ะ
โอ้ยใส่นาฬิกาทำไมนี่ ถอด
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพาไปติดเคส ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยก็ใส่ไว้ด
ไม่เอา
ิน้องจะได้เห็น
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเป็นรอย
มันไม่เป็นรอยหรอก
เนี่ย
มันไม่เป็น
เดี๋ยวมันเป็นรอยยังไม่ได้ติดหน้าจอ
ไม่เป็น
ไหนของเธอติดแล้วมันเป็นยังไง อันนี้ติดยังอ่ะ
ติดแล้ว
ติดแล้ว
มันไม่เป็นมันแค่ในหน้าจอเฉยๆ
เดี๋ยวมันเป็นรอยไว้ก่อน
ไม่เป็น
คน
น้องจะได้เห็นเขาอุตส่าห์ซื้อให้ ใส
น้องเห็น่น้องเห็นแต่ว่าเดี๋ยวมันเป็นรอย
ผิดด้านเมาเนี่ยเราอ่ะ อ้อนไม่หยุด
แล้วถ้ามัน
มาข้อที่เท่าไหร่
ไม่รู้ใส่ไปก่อนเดี๋ยวเข้าร่องเอง
เข้าหรอ
<laughs> เอา <laughs> เข้าล็อกไงเข้าล็อก เรามัดผมดีกว่าเอาอย่างยางมามัดผมดิ
โอ้ย
หน้าบานตะไทยหมดแล้ว
ทำไมหนูเขิน มือมือมือไปจุดพลุฉลองปีใหม่กันนะ ขอเสื้อน้องกวางระวังด้วยค่ะ มือพี่มิ้น มันต้องโดนบ้างแหละ
เดี๋ยวโดนเลย
อ่อนซะขนาดเนี้ย
เออเดี๋ยวโดนเลย
เออมันต้องโดน เอานี่ไม่ได้อยู่กับแฟนก่อนเหรอคะที่ดูอะเอ้ย
เราอยากอ่านด้วยอ่ะ
นี่ นี่ไม่ได้ไอ้ก็อ่านดี
ไม่เรามองไม่เห็น
นี่ไม่ได้อยู่กับแฟนกันเหรอคะ นี่นี่ดูไลฟ์อยู่นี่อยู่กับแฟนกันไหมคะ
เขามาดูเราเหรอ
เขามาดูเรา
เขามาดูเราเหรอ
เออเขามาดูเราเออ
จริงเหรอ
ดูดิ เขามาดูเราสองคนอะ เราไม่ใช่แฟนกันเนี่ยเขามาดูเราเนี่ย
จริงเหรอ
เออไม่มีแฟนอยู่คนเดียว
เฮ้ยเหมือนกันเลย ไม่มีแฟน
โสดเหมือนกันเลย เราจะโสดข้ามปีไปด้วยกันทุกคน อยู่กับแม่ครับอะเอาพีคสุด
มาดูเหรอ
แฟนชื่อมิรันปัน เราจะโสดข้ามปีไปด้วยกัน